สวัสดีครับผมผมบ่าวต๋อย กกอกนะครับตอนนี้นะครับมีทัวร์ลงนะครับมีทัวร์ลงหน้าบ้านลุงนะครับผมพ่อแม่พี่น้องทัวร์ลงหน้าบ้านลุง ไปดูกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องไปดูกันว่ามีอะไรนะครับโอ้ยนะครับ รถคันบักใหญ่บักเอฟเลยนะครับทัวร์คันใหญ่เลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะทัวร์คันใหญ่ อือหือสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากทางไหนครับนี่
เอ่อเราเป็นคน ชมรมคนสายบุญประจวบคีรีเพชรก็คือมีข้าราชการครูบำนาญ
ครับผม
นะเอ่อทั้งสองจังหวัด
อ
ทั้งสองจังหืวัดในกลุ่มที่สายบุญด้วยกัน
ม ครับผม
วันนี้มาเพื่อมาถวายโรงเย็นที่วัดป่าโคกกลาง ตรงอุทยานแห่งชาติภูผายนนะคะ
อ๋อนี่นะครับผมอ๋อครับครับครับ
ค่ะค่ะค่ะ เราจะทำโครงการสร้างโรงเย็นถวายวัดกันดารทุกปี
โอ้ครับ
ปีนี้เป็นปีที่สี่ก็เลยมาถวายที่นี่
สาธุด้วยสาธุด้วยสายบุญจริงๆนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะครับโอ้ย
จะรับบุญด้วยกัน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลงมาถ่าย
ครับผม เอาถ่ายรูปได้เลยครับ
มามาจากไหนครับนี่
มาจากประจวบกับเพชรบุรีรวมกันสอง
ประจวบกับเพชรบุรีอันนี้เป็นเป็นทัวร์เลยเนาะเรียกว่ามาทัวร์ท่องเที่ยวเลย
อ่า
อืม
เป็นชมรมคนสายบุญประจวบคีรีเพชรคือเป็นข้าราชการครูบำนาญจังหวัดประจวบกับเพชรบุรีรวมกัน
อืม
ขอขออนุญาตถ่ายลงวิดีโอยูทูบได้ไหมครับเนี่ย
ได้ได้ได้
อนุญาตเนาะ
ค่ะได้
โอ้ยจะได้สวยๆหน่อยง่ายๆว่าวันนี้เป็นเป็นชมรมของคนสายบุญ
อืม เออใช่ใช่
ใช่ใช่
อืม
เป็นข้าราชการครูบำนาญส่วนใหญ่
อืม
อืมเป็นข้าราชการ
ข้าราชการครูบำนาญ
ราชการบำนาญ
ครูมาก่อนนะครับผม
แล้วก็เราทำโครงการที่เป็นคนป้าเป็นคน เป็นหัวหน้าคณะ
โอ้ครับผม
เป็นเจ้าของโครงการโครงการสร้างโรงเย็นถวายวัดกันดาร
อืม
ปีนี้เป็นปีที่สี่
ครับผม
มาถวายที่วัดป่าโคกกลางนะคะ
อืม
ที่จัง
เนี่ยวัดป่าอยู่บ้านโคกกลางเลยครับ
วัดป่าโคกกลางอยู่ตรงอ่า
อืม มาบ่อย
ตรงอุทยานอ่าแล้วเมื่อคืนก็พักที่อุทยานแห่งชาติภูผายน
เออมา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 
แล้วมาครั้งนี้นี่เรียกว่ามาครั้งแรกเลยไหมครับเนี่ย
อ่ากกอกไปครั้งแรก
อ่า
เพราะว่า
อืม
เดี๋ยวเราจะไปนอนมุกดาหารคืนนี้ก็เลยถือ
อืม
อ
โอกาสืแวะกกอกซะหน่อย
ม
ครับผม
ครับผมมาเยี่ยมบ้างครับมาเยี่ยมบ้าง
อ่า ใช่ไหม
มาเยี่ยมมาก
<laughs> ครับผมมาเยี่ยมบ้างกกอกนะ
แต่เดี๋ยวกำลังจะทยอยลงมา
อ๋อเดี๋ยว
อืม
อากาศร้อน
ทยอยลงมาเรื่อยๆนะครับ
อันนี้ทั้งหมดเลยค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวสัมภาษณ์คุยได้หมดเลยค่ะนี่
ครับผมมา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 โอ้โหชมรมสายบุญครับผมเอาสายบุญนะครับ ชมรมนี้นะครับผมมาขอมาเยี่ยมบ้านกกอก ขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับ ขอขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับผม เอาเลยครับผมพ่อแม่พี่น้อง สวยๆนะครับแวะมาเล่นสวยๆ ครับ เอ่อจะเห็นไม่หมดครับ จะจะเห็นไม่หมดอ่าจะเห็นหมดขอขออนุญาตถ่ายได้ไหมครับ ขอขอ คลิปได้นะ อ่านะครับอ่าเราชมรมแล้วก็มา ถูกใจนะครับผมมาอ่าถ่ายรูปถ่ายวิวนะครับอยู่ที่อ่า แลนด์มาร์คแห่งใหม่ของบ้านกกอกนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง
เจ๊น้อยป้าฝ้ายเรนูครับผม
เออ
น้อยผ้าฝ้ายเรนู
ครับผมติดตามด้วยเดี๋ยวจะลงเนาะ
อ่า
ให้ดูเนาะอาจารย์เนาะ
ฝากฝากฝากดูด้วยนะครับผมอ่าจะเป็นช่องบ่าวต๋อยกกอกเราจะเห็นภาพทั้งหมดนี่ครับสดๆทั้งหมดนี่เลยเหมือนกันนะครับผมบ่าวต๋อยกกอกแล้วก็อ่า
สวัสดีนะเจ๊น้อย
เจ๊น้อยผ้าฝ้ายเรนู
ครับร้านอยู่ตรงนั้นครับ
ทั้งสองช่องนะครับผมฝากดูด้วยแล้วจะเห็นภาพสดๆตรงนี้เลย
ให้เห็นเลยฮะ
อ่า
ติดตามไหมนะแม่นะ
อ่ากดกด
สายบุญครับผม
สายบุญเรานี่เองพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้ก็มาแวะบ้านลุง
เจ๊น้อยกับบ่าวต๋อยกกอกครับ ฝนมาแล้วฝนมาเอานะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ด่วนๆนะครับฝนก็ลงเม็ดแล้วนะครับผมพ่อแม่พี่น้องฝนลงเม็ดกันแล้วนะครับแล้วก็ เรา เอฟ ซี ก็ เอานะครับผมอันนี้เป็น รถขบวนนะครับที่มา จาก เพชรบุรีนะครับ เด็กเพชรบุรีคณะครู เกษียณแล้วนะครับผม มาทีมงานนะครับมาถวาย พระป่าที่วัดป่านะครับผมพ่อแม่พี่น้อง ยิ่งใหญ่อลังการมากครับผมพ่อแม่พี่น้องโอ้โห นึกไม่ฝันนะครับว่า จะมากันเยอะแยะนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง เออ อันนี้มาขอถ่ายรูปนะครับผมพ่อแม่พี่น้องมาขอถ่ายรูป โอ้โหถ่ายรูปลุงกับป้านะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
เห็นว่าเพิ่งได้รับเงินก้อนโตนะครับ
ยูทูบเบอร์นะครับบรรยากาศนะครับผมพ่อแม่พี่น้อง มามาด้วยกันหรือเปล่าครับนะฮะไม่ว่ามาด้วยกัน เอานะครับผม ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมทาง ยังไงก็ขอ อ่าฝาก กดไลค์กด แชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับผมให้บ่าวต๋อยกกอกด้วยนะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ